TMK28 Channel เล่าข่าวประจำวัน สามแต้มลุ้นเหนื่อย ลิเวอร์พูลเปิดรังบดวูฟแฮมป์ตัน สองต่อหนึ่ง ยึดฝูงพรีเมียร์ลีกแน่น ผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างลิเวอร์พูลพบวูฟแฮมป์ตันที่สนามแอนฟิลด์เมื่อคืน วันอาทิตย์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เริ่มเกมมา สิบห้า นาที หงส์แดง ลุยหนักโมฮัมเหม็ดซาลาห์ได้บอลในเขตโทษก่อนจ่ายติดแนวรับบอลไปเข้าทางลูดิอาส พักอกส่งบอลเข้าประตูไปให้ลิเวอร์พูลนำหนึ่งต่อศูนย์ นาทีที่ สามสิบเจ็ด เจ้าถิ่นมาได้จุดโทษจากจังหวะที่ลุยดิอาสหลุดเข้าเขตโทษก่อนโดนโชเซ่ซารวบล้มลงผู้ตัดสินเช็ค วี เอ อาร์ ก่อนยืนยัน และเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์สังหารเข้าไปไม่พลาดลิเวอร์พูลนำห่าง สองต่อศูนย์ พร้อมหมดครึ่งแรก กลับมาเล่นครึ่งหลังนาทีที่ ห้าสิบ ทีมเยือนได้ลุ้นประตูตีไข่แตกจากบอลวางยาวขึ้นหน้ามาแชลมูเนซี่หลุดเดี่ยวเข้าไปยิงแต่อลิสันเบเกอร์ออกมาบล็อกได้อย่างยอดเยี่ยม นาทีที่ หกสิบเจ็ด ทีมเยือนยังลุยหนักมาเตอุสคุนย่าลากหาช่องก่อนปั่นด้วยซ้าย หน้าเขตโทษบอลพุ่งโค้งผ่านมืออลิสันเสียบเสาเด็ดขาดวูฟแฮมตันไล่มาเป็น หนึ่งต่อสอง ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตัน สองต่อหนึ่ง เก็บสามแต้มได้แบบลุ้นเหนื่อยนำจ่าฝูงต่อไป พร้อมทำแต้มหนีอาร์เซนอลออกไปเป็น เจ็ด คะแนนอีกครั้ง ติดตามข่าวสารได้ที่ TMK28 Channel